อี พี สามนะครับ เดี๋ยวเรามา ทำ TikTok นะให้เป็นให้ TikTok เป็น TikTok ธุรกิจกันนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับค่ากัน แล้วก็ตั้งค่ากันว่าเป็นธุรกิจยังไงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาติดตั้งนะครับ เกี่ยวกับบัญชี TikTok ให้เป็นบัญชีธุรกิจนั่นเองนะครับ ตอนแรกนะครับให้เราไปที่สามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปเลยครับ หลังจากนั้นมาที่การตั้งค่าและ ความเป็นส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปเลยครับพอกดเข้ามาเสร็จปั๊บครับมาที่บัญชีของเรานะครับ หลังจากนั้นไปที่สลับเป็นธุรกิจนะครับ เป็นสลับไปเป็นบัญชีธุรกิจนั่นเองนะครับ พอเรากดเข้าไปเสร็จนะครับ แล้วเราก็กดถัดไปครับ ใช้ชื่อนี้ครับ กดถัดไปเรื่อยๆครับ กดถัดไปครับ นะครับ กดถัดไปครับผม หลังจากนั้นเรามาดูเรื่องหมวดหมู่นะครับ ในการทำธุรกิจของเราหรือใน TikTok ของเราเนี่ยเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่าอย่างเช่นนะครับ สุขภาพอย่างนี้นะครับ ก็กดเข้าไปครับ แล้วก็พอเราได้กดถัดไปครับ ทีนี้มาดูเมลนะครับ ถ้าเกิดอีเมลตรงนี้ไม่มีเรากดข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ อ่ะตรงนี้เขาให้เราพอสร้างเสร็จให้เราสร้างวิดีโอเลย ถ้าเกิดเรายังไม่สร้างเอาไว้คราวหน้านะครับ โอเคครับ ตอนนี้พร้อมเรียบร้อยได้แล้วนะครับอ่ะมาดูครับพอหลังจากนั้นเราสร้างเป็นเป็นธุรกิจแล้ว แสดงว่า TikTok นี้สามารถทำธุรกิจได้แล้วครับ เรากดที่สามขีดเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับว่าชุดธุรกิจตรงนี้นะครับ เกิดขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นเราก็สามารถทำธุรกิจได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ทำแล้วนะครับ ติดตรงไหนนะครับ หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดหัวใจนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนที่เขาต้องการความรู้ดีๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ